ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันเลยนะคะ กับกองประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีค่ะ ที่ก็ถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีแอบอ้างนะคะ ว่าเป็นทีมงานแล้วก็แจ้งว่าจะยกเลิกการจัดการประกวดรอบตัดสินค่ะ ในที่สุดการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรี 2024 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ กับงาน Welcome Ceremony Thai Civilization การเปิดตัวผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรี 2024 ทั้ง 42 คน พร้อมกับการประกวดชุดจากดีไซเนอร์ไทย ภายใต้คอนเซปต์ Thai Civilization สุดยิ่งใหญ่อลังการตระการตาค่ะ งานนี้มอร์ฟีน รัชรินทร์ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร และมิสแกรนด์สระบุรี 2024 ก็เลยขอออกโรงชี้แจงถึงประเด็นที่ถูกกลุ่มคนไม่หวังดีนะคะ ไปแอบอ้างว่าเป็นทีมงานของกองประกวดกรุงเทพและสระบุรี โดยไปป่วนทีมงานของกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่ MGI Hall ค่ะ พร้อมกับแจ้งว่าทางทีมมิสแกรนด์กรุงเทพและสระบุรี จะยกเลิกการจัดงานรอบตัดสินที่กำลังจะเกิดขึ้น จนเรื่องนี้ก็ร้อนมาถึงเธอนะคะ จึงต้องรีบออกจดหมายทำการชี้แจงถึงข้อเท็จจริงทั้งหมด โดยยืนยันว่ากลุ่มผู้ไม่หวังดีนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ ค่ะ